สูงที่สุด ในULTRON นะครับนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าตำแหน่งอะไรผมยังไม่ได้เปิดดูเลยครับพี่น้องครับ เรื่องราวที่ ทำให้พวกเราเนี่ยนะครับ สามารถจะมาอยู่รวมกันแล้วก็ มีโอกาสที่จะเติบโตไปพร้อมกันเนี่ย มันก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นเป็นองค์ประกอบในการ สร้างความสำเร็จร่วมกันครับพี่น้องครับ เรื่องราว ต่างๆที่ผ่านชีวิตพวกเรามาผมเองก็เป็นผู้หนึ่งนะครับที่ดิ้นรนนะครับต่อสู้ ปากกัดตีนถีบมาตั้งแต่ยังเด็กๆนะครับตั้งแต่เยาว์วัยก็แล้วกันครับพี่น้องครับนะ ด้วยครอบครัวที่ สถานะ นะยากจนมากที่สุด ในหมู่บ้านนะครับ นะไม่มีพื้นนาแม้แต่ ไร่เดียว ที่จะไปทำมาหากินเลี้ยงชีพครอบครัวครับนะต้องอาศัย รับจ้างมาเบิกทางในการรับจ้าง แม่ผมก็เป็นผู้ไปรับจ้างทุกรูปแบบ มาเลี้ยงลูกตั้ง8คนครับพี่น้องครับนะครับ นะส่วนพ่อผมนี่มีปัญหาสุขภาพตั้งแต่ผมจำความได้เลยนะ ก็ถือว่า มันเป็นแรงบันดาลใจแรงผลักดันนะครับ ให้เรา ดิ้นรนเพื่อจะอยู่จุด ให้หลุดพ้นกับดักความจนเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่ อยากจะให้มัน ส่งต่อกับคนอื่นสิ่งที่เราเคยประสบมาครับนะเพราะว่าเราดิ้นรนมาแล้วก็คลำทางมาครับจนในที่สุดก็มาเจอทางสว่างแล้วก็โชติช่วงชัชวาลนะครับพลิกจากสถานการณ์ที่ แบบอดมื้อกินมื้ออดอดอยากอยากนะก็สามารถที่จะมายืน นะครับอยู่ในแถว ถือว่าผู้มีอันจะกินก็ได้ครับนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ลืม เรื่องราวในอดีตนะครับนะเราก็กลับมาอยู่ในสถานะ เป็นคนธรรมดาธรรมดานี่แหละครับพี่น้องครับไม่ได้มี อะไรพิเศษวิโสแต่ว่า วันนี้สิ่งที่อยากจะบอก พี่น้องมากที่สุดนะครับ ก็คือเรื่องการที่เรา จะสำเร็จอะไรยังไงเนี่ย มันมีองค์ประกอบหลายอย่างอยู่เนาะพี่น้องเนาะ จริงๆแล้วผมได้วางงานตรงนี้ไว้ให้มันง่ายสุดแล้วครับ เอาเริ่มแบบว่าสบายๆไม่ซีเรียสไม่ต้องเอาแบบเป็นวิชาการก็ สถานที่ <coughs> ที่ภูตะลึงคาเฟ่เนี่ย ตั้งขึ้นมาจริงๆแล้วก็ไม่ได้จะเอามาทำการค้าหรือเป็นห้องประชุมหรอกครับแต่ว่าเนื่องจาก หลังจากที่ เราทำคาเฟ่ปรากฏว่ามีพี่น้องให้การสนับสนุนสนใจมา เที่ยวชมสถานที่เช็คอินดื่มกาแฟทานอาหารกันเนี่ยมันก็มีความสุขอยู่แล้ว นะพอเรามีโอกาสได้เข้ามา รับรู้เรื่องราว ที่เคยใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งจะต้องช่วยเหลือ คนอื่นนะครับที่ด้อยโอกาสเนี่ยแต่หาจังหวะหาเวลาหา อะไรที่มันง่ายแล้วมันจะเป็น ไปได้มากที่สุด แล้วก็พลิกชีวิตคนพลิกชะตาชีวิตของคนเหล่านี้ให้มัน เกิด การพลิกจริงๆแล้วก็ร่ำรวยกันแบบว่ามันไม่มีเหตุผลเลยอ่ะเราจะหาธุรกิจแบบไหน ที่มันจะเป็นไปได้นะครับ เพราะสิ่งอื่นๆที่ผ่านมาแล้วอาจจะวันแมนโชว์ นะทำธุรกิจ คนเดียวแต่ว่าเราสามารถส่งต่อเป็นกลุ่มก้อนที่ว่ามันไม่ได้เป็น องค์กรขนาดขับเคลื่อนเหมือนเครือข่ายอย่างท่านอาจารย์วิชัยบอก นะอันนั้นต้องใช้องค์คาพยพเนี่ยต้องมีหลักเกณฑ์มี กฎกติกาต้องช่ำชองต้องเชี่ยวชาญครับนะครับ การบริหารธุรกิจนะครับเพื่อให้หลุดพ้นกับดักนี้นะครับ สิ่งที่ ควรทำที่สุดนะครับคือเราเนี่ยต้องโฟกัสก่อนพี่น้องครับนะ การโฟกัส เนี่ยมันเป็น ตัวหลักที่ผมใช้มาตลอดคือจะไม่วอกแวกไม่สนใจอะไรเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะผมเดินทางไปทั้งหมด21ชีวิตรอบที่2ที่ผมไปดูไบเนี่ย ผมนำคณะไปเนี่ย ผมก็มั่นใจว่าไอ้21คนเนี่ย ผมดูแววตาแล้วนะครับ จะอยู่เหลือในองค์กรเหลือในงานเนี่ยไม่กี่คนเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า เขายังไม่เคยมีความลำบาก ในชีวิต แบบจริงๆแล้วก็ตั้งใจโฟกัสทำงานแบบให้มันสำเร็จจริงๆ ผมดูหน่วยก้านแล้วก็เลยเหลืออยู่ด้วยกันทั้งหมด นะผมนับตัวเป็นๆได้6ชีวิตที่เหลือครับจาก21คนเนี่ย และผมก็มาศึกษาคนที่อยู่กับผม6ชีวิตนี้นะครับที่มุ่งมั่นกันอยู่นะครับก็บางท่านอาจจะรับราชการเวลาอาจจะจำกัด แต่คนที่เป็นนักเครือข่ายจริงๆเนี่ย ผมมาศึกษาตัวบุคคลเหล่านี้แล้วปรากฏว่าพี่น้องครับเรามาถึงบางอ้อ เพราะเขามีอาชีพเป็นแม่ทีมครับนะ เขามีอาชีพเป็นแม่ทีมเขาก็เลยไปหลายๆที่ เพื่อจับถูกที่ไปอยู่หัวเขาไว้ก่อนอะไรพวกเนี้ย ซึ่งเขาไม่ได้มองอนาคตเขาเลยผมก็เลยถามเขาว่าแล้ว หลังจาก วันที่ผมกลับมาเนี่ยนะครับเหมือนจะเอาจริงกันทั้งหมดเนี่ยหลังจากนั้นก็ค่อยๆหล่นหายไปหล่นหายไปเนี่ย และก็ไปอยู่ในดงครับ ในดงมันนี่เกมมั่งในดง ทำให้ภาพลักษณ์ของ นักการลงทุนธุรกิจลงทุนหรือธุรกิจเหรียญเนี่ยเสียเข้าไปกันอีกเพราะอะไรครับ เพื่อนบางคนผมนับเรียงตัวแล้วว่าปรากฏว่าจาก เดือนพฤศจิกามาเนี่ย เขาทำไปแล้ว5ตัวครับ แต่ละตัวตีหัวเข้าบ้านหมดเลยครับพี่น้องครับ แต่เขาเองก็ยังลอยนวลเพราะว่าเขาฉลาด เขาเนี่ยไปในลักษณะคือไปจ่อหัวเสร็จแล้วก็เรียกเพื่อนไปดูแล้วตัวเองก็ไปหลบฉากรอดู เพื่อนๆคนไหนลงทุนตัวเองก็กินหัวคิวไปลักษณะแบบเนี้ยพอปิดตัวไปก็ไปอยู่ที่ใหม่ก็ทำเช่นนี้ปัจจุบันยังทำอยู่ครับพี่น้องโอ้โหผมนับ ตัวที่เขาไปเล่นนะล้วนแล้วนะครับเป็นหนึ่งเป็นการลงทุนสอง เป็นโทเค็นครับนะแล้วก็เสียหายเป็นวงกว้างครับ และก็ยังไม่ดวงตาเห็นธรรมอีกพี่น้องครับยังเดินเส้นนั้นอยู่อีกอ่ะ โอ้โหเราเลยบอกว่านี่แหละครับนะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ รู้แล้วแต่ก็ฝืนทำลงนะครับยังคงไปใช้กุศโลบายแบบนี้หลอกต้มพี่น้องชาวบ้านมันยังกวาดกันไม่สิ้นซากครับนะบางคนก็ไปทำเกี่ยวกับระดมทุนไป ทำการเล่น ด้านการเทรดนะลงทุน1 ล้านได้5 ล้านภายในเดือน2 เดือนอะไรเงี้ย สุดท้ายก็ ขึ้นลงขึ้นศาลกันเตรียมฟ้องร้องกันมันก็เยอะไปหมดครับ เราก็เลยมาดูแล้วว่าโอ้โหในตลาดนี้มันเน่าเฟะไปหมดเลยนี่ว่า แต่โชคดีครับที่ ผมเองก็พอจะมี พรรคพวกเพื่อนฝูงในวงการพวกนี้นะครับก็เลยมานั่งดูครับแล้วก็มาตีแผ่แต่ละตัวที่ทำไมเขาเอาธุรกิจลักษณะ ที่มันแต่ตัวไหนจะดังนะครับแบบแนวจะดังเขาจะมีคล้ายๆมาเลยครับทำก๊อปปี้คล้ายๆกันแล้วก็ ไปหลอกต้มกันนะครับส่วนใหญ่หอบเงินนี้บ้างอะไรบ้างพวกเนี้ย คือเรามาดูพฤติกรรมคนเหล่านี้ครับ ปัจจุบัน ผมก็เลยมั่นใจชัดเจนว่าเขา ทำหน้าที่แค่เป็น อาชีพของเขาคือเขาเป็นแม่ทีมเขาไม่ได้พัฒนาตัวเองเป็น แม่ทีมมืออาชีพนะครับ ถ้าเป็นมืออาชีพเขาจะไม่เล่นแบบนั้นเขาจะพัฒนาองค์กรพัฒนาตัวเองแล้วหาของที่ดีแล้วยืนหยัดต่อสู้เพื่อจะ หนึ่งให้ทีมแข็งแกร่งสองมีคนเข้ามาร่วมแล้วก็ประสบความสำเร็จกันมากมาย นะครับแล้วก็ไม่เจ็บปวดอีกต่อไปคนเหล่านั้นไม่ได้คิดถึงข้อนี้ครับนะ พอมาเป็นULTRON ครับ สิ่งแรก ที่เรามานั่งพิจารณาวิเคราะห์ นะครับประเภท เหรียญใน อุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีเนี่ย โอ้โหมาดูมันเกิดขึ้นรายวันครับนะ มันเกิดขึ้นรายวันวันละหลาย ยี่ห้อครับ สังเกตจาก CoinMarketCap โตเอาโตเอาพี่น้องครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าตอนนี้ หลังจากที่ผมรู้ นะครับตอนนั้นมัน 21,000 รอบสุดท้ายเนี่ยนะไม่ใช่ก่อนหน้าโน้นมันแค่หลักร้อยที่ผมรู้มาก่อนในตลาด CoinMarketCap ผมเข้ามาเล่นสมัยแรกๆมันแค่หลักร้อยครับนะ ร้อยกว่าชนิดนะครับ แต่ว่าตอนที่ผมมาทำULTRONเนี่ยมัน 21,000 ชนิดนะครับ จากพฤศจิกามาถึงเดือนมิถุนาเนี่ยนะครับใช้เวลาเนี่ยก็6 7 8 เดือน ปรากฏว่ามันขยับตัวมาเป็น 24,000 จะ 25,000 เข้าไปแล้วครับ โอ้โหมันขึ้นมาอีก 4,000 กว่าตัวนะพี่น้องครับ และเข้าไปดูแต่ละตัวแล้วปรากฏว่าที่มาใหม่ๆโทเค็นล้วนๆเลยพี่น้อง และก็มาดูว่าในตลาดโลกใบนี้เนี่ย ที่คนแห่เล่นและอยู่ยงคงกระพันเนี่ย มันไม่มีตัวคำว่าโทเค็นแม้แต่ตัวเดียวครับมันเป็น coin ล้วนๆเลยครับ ที่มีกระดานเทรดที่มีบล็อกเชน รองรับเป็นของตัวเองพวกเนี้ยมันก็เลยทำให้เรามั่นใจว่าวันนี้เรา ได้มีโอกาส ช่วยเหลือมนุษย์ ผู้ที่ อาจจะเจ็บปวดจากตัวอื่นแล้วก็อาจจะ มีปัญหาทางครอบครัวอะไรพวกนี้ครับนะแต่ว่าพอที่จะมีเงินเย็นๆสัก$100เนี่ย มีโอกาสเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาได้ มั่นใจมากเลยครับว่าวันนี้เรามาถูกที่ถูกทางถูกเวลาแล้วก็ถูกเทรนครับ นะถูกเทรนแล้วยังไม่พอครับเรามีทีมที่แข็งแกร่ง ผมก็มองง่ายๆว่าเพื่ออำนวยความสะดวกให้การทำธุรกิจULTRONประสบความสำเร็จ ผมก็ดิ้นรนเพื่อจะหาช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ เปิด สำนักงาน ที่รังสิตนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้ กรุงเทพปริมณฑลแถวนั้นเข้ามาได้ใช้ครับไม่ว่าจะเป็นที่หาดใหญ่ก็ รองรับ นะครับพี่น้องทางภาคใต้เรานะครับค่อยๆขยับ แล้วก็เอาภูตะลึงคาเฟ่นะครับ ทุกวันอาทิตย์เนี่ยเรา ให้ ง่ายๆคือเราจะทำบัตรเชิญ ให้เรานำบัตรเชิญเรานี่ไปเชิญเพื่อนแค่2 คน เราไม่ต้องพูดถึงธุรกิจครับให้เขามาทานข้าวแล้วรับความรู้ นะ มาดูอะไรที่เขาบอกว่าไม่หลอกลวงแต่ต้องเรียนรู้เนี่ยนะครับที่นี่ไม่มีคำว่าหลอกลวงมีแต่เรียนรู้เนี่ยที่ภูตะลึงคาเฟ่มาเรียนรู้การใช้ชีวิต จากคนธรรมดาแล้วสามารถสร้างคาเฟ่ ให้มันใหญ่โต เอาง่ายๆว่าในจังหวัดนครนายกถ้าคาเฟ่ก็เป็นผมนะครับอันดับหนึ่งอยู่ตอนนี้ครับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่การจัดที่จอดรถการวาง สเต็ปคาเฟ่อะไรต่างๆเราอาจจะไม่ได้มีความรู้ด้านสถาปัตย์ อะไรมากมายแต่เราเอาความ ที่เรามีนะครับ เอาความต้องการที่เรามีเราก็เอาไปยัดใส่ตรงโน้นตรงนี้ให้มันเติมเต็มในสิ่ง ที่เราเคยไปเจอแล้วเราไปกินแล้วเราไปเที่ยวแล้วอันไหน มันไม่ชอบ เราก็เอาตัวที่ไม่ชอบของเขาเนี่ยมาทำให้มันชอบนะครับ ก็เกิดการปรับปรุงให้มันดีขึ้นครับนะ ฉะนั้นสถานที่แห่งนี้จะเป็นสถานที่ผลิตเศรษฐี ทุกวันอาทิตย์ครับ งานง่ายๆพาเพื่อนมา ทานอาหารที่ภูตะลึงคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวคนใหม่ๆมาเนี่ยแนะนำมาหาผมแล้วก็เดี๋ยว หลังจากอาทิตย์ต่อไปเนี่ยจะดูแลคนที่เป็นคนใหม่แบบพิเศษหน่อยเขาจะได้ประทับใจมาถึงแนะนำกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะมี อะไรพิเศษพิเศษให้คนใหม่ๆเขาจะได้เกิดความประทับใจก่อนที่จะเข้าไป ฟังเรื่องราวแล้วก็ตอนเย็นก็ทานอาหารร่วมกันเราต้องหาวิธี ที่จะสร้างกิจกรรมเป็นแนวร่วม นะเพราะว่าผมวันอาทิตย์นี่ หลายท่านมาจะเห็นว่าผมจะยุ่งอยู่ หลายอย่างนะครับ ยุ่งอยู่หลายอย่างในการที่ เตรียมตัวทั้งจะ จัดห้องประชุมในขณะเดียวกันก็ ทำในร้านด้วยครับนะต้องคอยเป็น คนดูแล ลูกค้าอะไรต่างๆมันต้องมีการ ทำธุรกิจให้มัน พร้อมกันไปในเวลาเดียวกันนะครับนะ การที่ดูแลคนจำนวนมากนะแล้วก็ ทำให้ เขาประทับใจเราจะต้องทำยังไงแบบไหนฉะนั้นวันนี้ส่วน การที่เรามาอยู่ร่วมกันเยอะๆเนี่ยมันจะต้องมี กฎกติกานะครับเพื่อจะให้มันสอดคล้องกันแล้วก็สำเร็จพร้อมกันเนี่ยทางท่านอาจารย์วิชัยก็อยากจะคัดเอาแต่ผู้ที่ต้องการสำเร็จจริงๆต้องการเป็นหัวหอกในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ เราจะต้องเป็นแม่แบบเป็นต้นแบบให้เขาอย่างไรแบบไหนเนี่ยซึ่งผมมั่นใจว่าอาจารย์วิชัยเองนะครับผมก็ นับถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่ผมเคย ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะครับ ท่านได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาต่างๆผมเองก็ได้เก็บมาใช้ในช่วงที่ผมทำธุรกิจ บางครั้งบางทีเราติดขัดตรงไหนนึกอะไรไม่ออกก็ได้มีโทร พูดจาประสานนะครับเพื่อที่จะ ได้ กำลังใจซึ่งกันและกันอะไรพวกนี้ครับนะครับ ฉะนั้นวันนี้เรื่องราวที่เรามาพบมาเจอกันครั้งนี้เนี่ย อาจารย์ท่านก็บอกว่าท่านจะ บุกเบิกเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับถือว่าพวกเราโชคดีมาก ที่ท่าน เข้ามาร่วมนะครับโดยเฉพาะท่านไม่เคยมีประสบการณ์ด้านการทำเหรียญเลย แต่ท่านมีประสบการณ์ด้านสร้างคน นะครับสร้างคนในเครือข่าย ให้เกิดความสำเร็จมาแล้วมากมายนะครับ ดังนั้นวันนี้ เมื่อความสำเร็จ ที่เราเห็นเป็นตัวตนที่ท่านสร้างเนี่ยก็ยังมีความสำเร็จกันอยู่เนี่ย เลยมีเกิดความมั่นใจว่าวันนี้ใครก็แล้วแต่ครับ ถ้าได้ เข้าคอร์สนะครับโดยเฉพาะ คอร์สที่เราตั้งใจจะ ประสิทธิ์ประสาทเนี่ยเราต้องเชื่อมั่น โค้ชเชื่อมั่น ผู้ที่จะแนะแนวทางให้เรานะครับ แล้วเราจะสามารถ นำเอาไปใช้ สร้างประโยชน์ให้กับตัวเราเองให้เกิดความ สำเร็จ ทั้งในด้านการงานสำเร็จทั้งครอบครัวนะครับนะ มันจะเกิดความอบอุ่น ในธุรกิจแห่งนี้ครับ ฉะนั้นวันนี้ผมเองก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับว่าการที่เรา ตั้งอกตั้งใจจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เนี่ย มัน ก็มีอุปสรรคเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าผมพยายามจะทำลาย กับดักความจนกับดักอุปสรรคต่างๆ ที่มัน ไม่ให้พวกเราสำเร็จสักทีเนี่ยถ้าเรามาอยู่ที่ULTRONแล้ว ทุกคนจะต้องมีความสำเร็จพร้อมกันเนี่ยเราจะต้อง มี ผู้เชี่ยวชาญ แต่ละด้าน ถือว่าโชคดีมากครับมี อาจารย์หลายๆอาจารย์นะครับมารวมกันที่นี่ มีผู้มากประสบการณ์นะครับมารวมตัวกัน และผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราจะได้ รับความรู้แล้วก็ เข้ามาร่วมขับเคลื่อนนโยบาย ในธุรกิจULTRONนะครับให้มันสอดคล้องกับ การที่เราต้องการเป็นเมืองหลวง ของประเทศไทยในการนำULTRONมาใช้ ลองจากดูไบที่เขาเป็น digital hub ของโลกนะครับ ฉะนั้นวันนี้ทางวิศวกรนะครับทางผู้ เชี่ยวชาญด้านการสร้าง เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีที่โด่งดังแล้วก็ประสบความสำเร็จมาแล้วเนี่ยเขามารวมตัวกันแล้วก็ทำ ทุกอย่างเพื่อให้พวกเราสำเร็จกันแล้ว เราเพียงแค่ มารวมตัวกันสร้าง user ช่วยให้ สิ่งที่พวกเรากำลังใฝ่ฝันอยู่เนี่ยครับนะ100 กว่าประเทศเนี่ยมารวมกันใช้ ให้มันเกิดผลชัดเจนเนี่ยประเทศไทยก็ไม่น้อยหน้าใครครับนะยิ่งได้ ทั้งขุนศึกนายร้อยนายพันนายพลมารวมกันแล้วนะครับโอกาสที่พวกเราจะแข็งแกร่ง และประสบความสำเร็จยกทีมมีแน่นอนครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านในค่ำคืนนี้ครับประสบความสำเร็จกันแล้วก็เจอกันตามจุดต่างๆที่พิธีกรแล้วก็ทางผู้จัดนะครับได้จัดแต่ละภาคผมเองก็ ว่างตรงไหนก็จะต้องเดินทางไปช่วยตรงนั้นนะครับขอบคุณมากครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะฝากกดหัวใจรัวๆให้ท่านนายพลของเราด้วยนะคะและกับขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านนายพลคนขอนแก่นของเรานะคะที่ได้มาให้กำลังใจนะคะเราชาวULTRONนะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะพี่ต้านะคะอาจารย์สงครามนะคะอาจารย์วิชัยมากๆเลยนะคะที่ได้มาช่วยแชร์ประสบการณ์นะคะทางของให้ทีมงานของเรานะคะค่ะก็ลำดับต่อไปนะคะ ก็